อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวังกันช่วงนี้ก็คือสถานการณ์อุทกภัยครับ คือเตือนพร้อมกันประสานเสียงทุกหน่วยงานเลยนะ ทั้งกรมอุตุ ทั้งวาฟลอม ทั้ง สทนช ครับ พายุโซนร้อนเบบินคา คือมันเป็นการทวีกำลังขึ้นมาจาก Depression 20 กลายเป็นพายุโซนร้อน ซึ่งก็จะคลุมพื้นที่นะครับ ทั้งเวียดนามแล้วก็ลาวตอนบนครับ เตือนตั้งแต่วันนี้จนถึง 20 สิงหาคมเลยนะครับ หลักๆ เนี่ยจะมีฝนตกหนักทั้งเหนือตอนบน อีสานตอนบน ตะวันออก ใต้ฝั่งตะวันตกครับ หลังจากนั้น 20 สิงหาคม พายุตัวนี้จะอ่อนกำลังลง กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ แต่ก็ยังส่งผลทำให้มีฝนตกอยู่ในหลายพื้นที่ และอีกหนึ่งอิทธิพลก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะครับ ก็จะทำให้มีคลื่นสูง 2 ถึง 3 เมตร โดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นช่วงฝนตก คลื่นอาจจะสูงถึง 4 เมตรได้ ขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ນ້ຳໂຂງທີ່ເມືອງມົນລະປະໂມກ. ຜັກຕົບໄຫຼພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ເລິກບໍ່ແຖວນີ້ ໂດດດີ.